มาข้อแรกนะฮะ เวลายกของคุณคุณใช้มือไหนมากกว่ากัน เออ บอกมา ช้อยแรกขวา ช้อยสองสองมือ ช้อยสามซ้าย เออ
กูว่าใช้ทั้งสองมือนั่นแหละ
สองมือเหรอ
เออ
แน่ใจ โอเค มาข้อที่สองกันนะฮะ คุณชอบทำอะไรมากที่สุด ข้อหนึ่งเหล่หญิง ข้อสองนอน ข้อสามท่อง โซโซอะไรไม่รู้ของมันเนี่ย อ่ะ ข้อไหน
ไม่รู้อะ
อ่ะ งั้นในเดา
ขออีกทีขออีกที
ข้อหนึ่งเหล่หญิง ข้อสองนอน ข้อสามท่อง
ไม่กูจะเอาคำถาม
คุณนอน คุณชอบทำอะไรมากที่สุด
หนึ่ง
เหล่หญิง
สอง
นอน
สาม
ท่องโซโซโซเคียอะไรไม่รู้ของมันเนี่ย
สอง
นอน
ชอบนอนมากกว่าเลยเหี้ย
โอเค โอเค โอเคปะข้อสามต่อนะครับ ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อน
ไก่แน่นอนว่าไก่
อ่ะ ไก่ ข้อสี่เบอร์โทรศัพท์ของคุณลงท้ายด้วยตัวเลขอะไร หนึ่ง
เก้า
เก้าใช่ปะ
เออ
โอเค ข้อห้าคุณควรเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ หนึ่ง
ควรอยู่แล้ว
ควรดิ รออะไร เออ เอา ข้อหกคุณคิดว่าชายหรือหญิงมีความเหมาะที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญกว่ากัน ข้อหนึ่งแล้วแต่ ข้อสองชาย ข้อสามหญิง
ก็ชายว่ะ
ชายโอเค คุณแกล้งเพื่อนด้วยวิธีใด ข้อหนึ่งตดให้ดม ข้อสองแกล้งแบบปกติที่เขาแกล้งกันนั่นแหละ ข้อสามอึแล้วไม่กด ข้อสี่
สอง
ไม่แกล้งคนดี
กูสองกูชอบแกล้งเหมือนกัน
ได้ครับผม เออ แล้วคำตอบที่ผลลัพธ์ที่ออกมานะฮะ มึงเชี่ยวชาญทางด้านแต่งหน้าเว้ย
เอาเหี้ยมันเกี่ยวอะไรวะเออ
<laughs> เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JLX กับผมเลมฮะ ตอนนี้อยู่กับไอลิมฮะ ไอคลิปเนี่ยสอนไอลิมทำการบ้าน <laughs> ขอจบตอนนี้นะบาย